ที่นี่กรุงเทพ เมืองแห่งวัฒนธรรมอีกแห่งหนึ่งของโลก นอกจากจะเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมแล้ว เราก็ยังรับเทคโนโลยีใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ ยิ่งตอนนี้เนี่ยงาน ดี ไอ วาย หรือ Do It Yourself เนี่ยกำลังเด่นดังในบ้านเรามาก เพราะฉะนั้นเราก็จะมีบอร์ด Lambda เป็นบอร์ดน้องใหม่ไฟแรงเหมาะสำหรับ Maker เป็นอย่างยิ่ง อย่างงานศิลปะก็มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแล้วนะครับ
จะหารอีกนานไหมคะ
อย่างรางสไลด์ ดี ไอ วาย ตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เจ้า Lambda เข้าไป ช่างภาพก็คงไม่ต้องลงไปนอนวัดพื้นขนาดนี้ ตอนนี้ผมว่าจะไปบ้านมอดสักหน่อย จริงๆมันก็พอจะเดินไปได้แหละครับ แต่ผมว่าเราเรียกตุกๆกันดีกว่า ตุกๆครับ ไปบ้านหม้อครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ขนาดมิเตอร์ค่าโดยสารของตุกๆเนี่ยยังเป็นงาน ดี ไอ วาย เลยครับ ไปเลยครับพี่ นอกจากบอร์ด Lambda จะมีราคาถูกแล้วเนี่ย ยังหาซื้อได้ง่ายอีกด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับ นวัตกรรมทำเองหรือสินค้า ดี ไอ วาย ตอนนี้ได้เข้าสู่ทุกสาขาอาชีพแล้ว และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็มีราคาถูกลงมากๆ อย่างเจ้าบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดที่คนไทยทำนะครับผม ถ้าอยากจะให้ช่วยกันสนับสนุนสินค้าไทยด้วยนะครับ